กันเปล่า
เอาล่ะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เรามาเล่น map Noob or Die กันนะและผมไม่ได้มาคนเดียวผมมากับไอเกที่อยู่นี้ ไงออมสิน
อะไร
วันนี้เรามาเล่น map Noob or Die กันอีกแล้วนะตอนนี้เองกลายเป็นนักสู้แล้วใช่ไหม
ใช่
ไปฝึกโยคะมาตอนไหนเนี่ย
อ้าวก็ วันก่อนเอง
อ๋อโอเคโอเคเอาเถอะมา
โอเค
เหมือนเดิมนะหินด่านเดิมแต่แค่เราจะเพิ่มความยากนิดนึงเพื่อเพิ่มความท้าทายกับคลิปเรา
อืม
เอาล่ะไปกันอย่างหนึ่งพี่ขอเปิดเพลงหน่อยนะ
ว่ายากความสูง
ความสูงยากแล้วก็ไปด่านสูงด้วยไปเอาเซนลุยกัน ไม่ใช่เรื่องนึงนะขอข้ามช่วงนี้ไปเลย
เธอ
อ่ะมา
ทำไมรองเท้าพี่ใหญ่จังเลย
พี่จะรู้ไหมล่ะ ใช้40อะรองเท้าพี่อะ แล้วคือมึงจะมาถามอะไรเรื่องรองเท้านักเรียนตอนนี้วะ อารมณ์อะไรวะเนี่ยไอ้ออมสิน
ไม่รู้
พี่ว่าพี่ เอานี้นะ ถ้าเธอแพ้
กูมาแล้วพลังชีวิตเมื่อข้า
เมื่อฆ่าศัตรูออมสินจะได้เลือดเพิ่มเหมือน ultra kill ออมสิน ออมสินอย่าลืมกดข้ามดิ
นี่ไง skill ultra Q
ได้ passive แบบ ultra heal แล้วเว้ย
แต่ถ้าเรามี10อันนี้บอกเลยกูสบาย
ultra kill ออมสินออมสินจะกลายเป็น ultra kill เว้ยออมสินออมสินออมสินไม่ขอทดลองอะไรหน่อยนะเดินออกมาก่อนเดินออกมาก่อน เชี่ย skill พี่โคตรเท่อะ
เหรอ
ออมสินไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ปวดขึ้นดาบโอ้โห skill โคตรนานเลยครูดาว
บอลครับกินข้าวมาหรือยังครับ
<laughs> ทุกคนฮะนี่คือคำถามประจำของน้องชายผมนะ
มา มา
พูดดังๆหน่อยนะออมสิน
มึงยิงมา
ไอ้อย่างหนึ่งออมสินพูดดังๆหน่อยนะเว้ย
มึงยิงมา สัก คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะครับ
หลวงพ่อครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือบางทีพวกเราก็ลืมว่าเราถ่ายคลิป
ที่จะแย่งผม
ออมสินระวัง
ตั้มตั้มตั้ม
ใช่น้องผมมันเผลอล้อชื่อค่ะ
กูจะกลายเป็นบัวขาว จะกลายเป็นบัวขาวไปแล้ว
ความเร็วในการฆ่าออมสิน
กินทาโก้ก่อน กินทาโก้ก่อน
ออมสินของเองนี่คือเวลาฆ่ามันจะเพิ่มเลือดใช่ไหม
ใช่
ของพี่เวลาฆ่าความเร็วพี่มันจะเพิ่มขึ้น2เว้ย
ของผมเป็นอันตราคิวอ่ะพี่
วันตาคิวเว้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยก่อนถอยก่อน
อืมว้า
เอาไม่นะออมสิน พี่ขอตีตัวนี้ก่อน โอเคโอเค
หลบไปดิจิตอล
มาตีมาดิตีมาดิ ออมสินออมสินถ้าไม่ชุบเองแล้วอย่าพึ่งนะเว้ยอย่าพึ่งลุกนะอย่าพึ่งไปฆ่าอย่าพึ่งฆ่ามันออมสินออมสินเอ้ย5 4แป๊บนึงนะออมสินเฮ้ยออมสินอย่าพึ่งเฮ้ยมึงตีกูเหรอมึงก็เจออ่ะกูก็มีคลื่นดาบมาออมสินเรือต่อ แล้วไม่ต้องหลับตาเลยสักวินาทีถึงแม้ว่าลมจะแรงเท่าไรกันใจให้ดี
พูดมาเลย
ให้ลงให้คืน
พูดมา
ยืนไว้นายยงเป็นไงเหนื่อยไหม
โอ้โหโดนลุมสวิงกิ้ง
ที่ไม่หลับตา ว่าสิ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องโรยละเพื่อไม่ลืมตาสุดท้ายก็ต้องละนะก็เพราะว่าฝึก เคยมีน้ำตา
มึงทำอะไรกูไอ้หนู
เฮ้ยจะตายจะตายจะตายเฮ้ยเหลือเดียว
ให้หนูชุบได้ไหมหุ้ยแล้วเราก็เก็บได้ด้วยนะเวลาเราตายอ่ะ
เอ๊ะนะออมสิน ออมสินตายเหรอ โอ้ยเอาอีกแล้วไอ้น้องกู เหลือไอ้ตัวหนึ่งโอเคเหมือนเดิมมาสูตรเดิม ยิงมาเนี่ย
ยิงมาเดี๋ยวกูปกป้องเอง
ดิจิตอล <laughs> ดิจิตอล ยิงมา ชัดมาแล้วเซน
พี่เมื่อกี้แม่งผมไป ค้างอยู่ใต้มันอะและแม่งมันลอยไปตามศพด้วยเว้ยแล้วมันจะยิงเราไม่โดน
ออมสิน เมื่อค่าโอกาส 5% ที่ จะทำให้ศัตรูระเบิดแต่พี่ตังค์ไม่พอแม่งเจ้าจะกำไรเวรชิบหาย แล้วไม่ต้องหลับตาเลยสักลูกเอาสิซื้อของเสร็จแล้วใช่ไหม ซื้อของเสร็จแล้วอย่าลืมกดตรวจฟาร์มเลยนะ
เสร็จแล้ว
ปืนยับเยอะไว้นายโยมเป็นไงเหนื่อยไหมพี่ไม่หลับเอาสิพูดดังๆเลยวัดแมนวัดแมนวัดแมน ไม่ต้องห่วงเอาสิไม่ช่วยเอง โจมตีข้ามแมปเลย
ตายมึงตา
เป็นไงเอาสิไม่โจมตีข้ามแมปเลย
ย มึงตาย
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
บักวันแม่ เป็นไงผมดวลแบบ1 ต่อ 1ผม damage แรงป่ะไอ้ skill uppercut อะ
โคตรแรงเลยเว้ย cooldown ทักษะ
และแม่ง cooldown 31 วิ
บวก 20 พลังชีวิต
เฮ้ย uppercut ผมแม่ง
โอ้ยเอาสิเอาสิวันแมนวันแมน
พี่ uppercut ผมแม่งอัปเกรดเป็น cooldown 5 วิ
จริงเหรอโคตรเก่งเลย
เวลาผมอัปเกรดอะ
เอาสิ พี่ได้ความเร็วในการฆ่าเพิ่มอีกแล้ว
ตุยตูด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 
พี่มาช่วยแล้ว
พี่
เฮ้ยกูไม่ต้องช่วยแล้วแหละ
บนมันโดนตุยตูดทีเดียวแม่งมันตายไป3 ตัวรวดเลย
ว้าวเฮ้ยวันแมนวันแมนเอาวันแมนก่อนเอาสิเอาวันแมนก่อนวันแมนอยู่นี่
วอตแมนทำอะไรครับผมไม่โดน damage
วันแมนมานี่วันแมน มานี่วันแมนตายหาไปตายวันแมน
หูตายเละเลยพี่ตายเละเลย
ทำไมมันตายเยอะจังวะ ทำไมมันง่ายขนาดนี้
เสยคางไปหนึ่งที มันตายเลย
พูดดังออมสินอย่าลืมตะโกนดังๆนะเวลาจะตะโกนอะไร เวลาพูดอะไรตะโกนแบบนี้เลยเว้ยมันจะได้เข้าคลิปเว้ย
เข้าไป
โอ้ ลืมตานานๆสัก
เล่นเข้าไป ตั้ม
มึงมีพลังคนเดียวเหรอ
สับ
โจมตีเข้าไป
สับ
ถึงแมวอารมณ์จะ
กูจะกลายเป็นบัวขาวแล้วนะ
บัวขาวตอนอันนี้ไม่ใช่บัวขาวอันนี้บัวสิน ไว้นโยเป็นไงเหนื่อยไหมที่ไม่รับตา
สับ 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 สับ
รู้สึกว่าสิ่งเกิดขึ้นมา
สับ สั พี่ uppercut ทีนึงมันได้ damage 20
เหรอ เอาสิระวัง
หลบไปพี่ต้นมึงมาสองทางกูก็หลบสองทาง
โคตรเก่งโอเพลงจบเลย เฮ้ยเอาสิน
พี่เนี่ยดูดิหลบไปพี่ต้นมึงมาสองทางกูหลบสี่ทาง มา
ได้โอ้สิน ไอ้ตาเอ็งตายแล้วเหรอ
ใช่ผมตาย
บรา คงต้องแบกแล้วสินะ
นี่ผมขี่วัดแมนออฟดู
มา
พี่ ผมรู้สูตรแล้ว
เงียบๆนะสิน
ผมรู้สูตรแล้ว นี่ขี่มันเลย ดูดิมันขี่ได้และ skill ไม่เกือบจะไม่โดนเลยอ่ะ ไอ พี่ลองไปให้วัดแมนออฟดูมันขี่ดูดิ damage แม่งจะไม่โดนตัวพี่เว้ย นี่ผมจะรับแทน
จังหวะนี้ผมแนะนำให้พวกคุณเล่นเล่นเป็นคูณ2นะมันคนจะอินแน่นอนเลย สถานการณ์กูชิบหายใช่ไหม
อ๋อนี่คือเพลงของครูคิดใช่ไหม
ใช่กูคิด N7 อะ
อ๋อนี่คือเพลงที่แฝงอยู่ในตื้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 นใช่ไหม
เออ
มันคือเพลงของครูคิดนี่
โอ้โหแล้วคือพี่ชุบเองได้ตอนจบพอดีเอาซิน
อ๋อ
เฮ้ยเอาสินเมื่อกี้ครูพ่อลูกอันนี้วัดได้วันมีเชเลตว่ะ
มา
เอาสิระหว่างนี้เงียบๆเลยนะ เราจะฟังเพลงกันให้คนดูฟังเพลง
โอ้ยตูดอุ้ยพี่ ผมเพิ่งรู้
อะไร
ถ้า skill uppercut ใช้ข้างหลังแม่ง damage 60
จริงดิโคตรแรงเลยน่ะ
บอลครับกินข้าวมาหรือยังครับ กินข้าวก่อนตายมาหรือยังครับ
<laughs> มือเข้ามือสุดท้ายไป
โอ้นี่ไง
ไปเอาสินกดข้ามเลย
เดี๋ยวกูจะกลายเป็น V1
อัตราคิวใช่ไหม
ใช่กูจะกลายเป็นอัลตร้าคิว มา มึงยิงกู damage 10กูเพิ่ม 5 กูก็เพิ่ม10เว้ย
เอาสิน เอาสินเงียบ เอาสินเงียบๆโอ้ยเอาสินเงียบๆหน่อยเอาสินเงียบๆหน่อยเพราะว่าเราจะให้คนดูฟังเพลง
จ้าไออัศวินมึงมาดิตั้ม
แม่งพูดไม่ฟังเลย
ผมตายแล้ว ได้เวลาเก็บแล้ว <laughs> แต่พี่ผมอยากฟังอันนี้ต่อไอ้คุณคิดอ่ะ มันกดย้อนกลับวิดีโอตรงไหนวะ
ออมสินกดคลิกหน้าจอหนึ่งทีอะแล้วกดลงเลื่อนลงไปอะ แล้วก็กดเลื่อนเลื่อนโอ้ยออมสินไม่ใช่เว้ย เลื่อนขึ้น ขึ้นเลื่อนขึ้นไม่เลื่อนลงอีกนิดนึงเลื่อนลงช่องนึง ลงอีก อะไรของเองเนี่ยออมสินไม่รับปวดหัว
เนี่ย
เลื่อนไปอีกฝั่งนึงอะเลื่อนย้อนหลังดิ
อ๋อนี่ไง
เอ้ย กดแล้วเจอ
ตึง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 แต่ตอนนี้ผมจะตายอะ
และใช่มันเข้ากับเพลงมากเลย นะฮะระหว่างนี้ให้กดคูณ2มาเลยนะเพลงมันจะเข้าดิ โอ้โห กูรู้เรื่องแล้วนี่
พี่ถ้าเราอยู่แบบนี้จนจบเกมจะเป็นยังไงวะ
พี่ก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันติดศพของผม กูคิดมันแบบโคตรฟิตอะดูดิ
เออกามไม่คนเน่นอ่ะ ระหว่างนี้พี่ต้องเอาจริงแล้วเอาสิดูจอพี่ดิ
ครูคิดมันพูดว่าพ่อ ผมมาหาแล้วใช่ไหม
มาเนี่ยแหละเอาสินลองดูจอพี่ดิสถานการณ์ชิบหายขั้นสุดมึงดูดิ ดูตัวอะไรวิ่งไล่ตามพี่
อ๋ออันนี้คือเสียงตอนโดนสิงเหรอ
พี่ก็ไม่รู้แค่ถามอะไรเยอะว่าพี่ต้องใช้สมาธิด้วยตอนเนี้ย
โอ้และไม่มีสองเสียงเลย อีกเสียงนึงตะโกนอีกเสียงนึงแบบเยือกเย็นอะ นี่
มึงยิงควายยิงเข้ามา
มันเหมาะกับครูคิดหนุ่มฟิตๆมากเลยนะ
ชุบก่อน เออมาแล้วไปออมสินสู้
กูคือ
มึงคือ V1 เว้ย 1X เฮ้ยเพิ่มมาแล้ว
มา กูยิง มึงยิงกูกูเพิ่มเลือด10เพราะกูมีบ็อกซี่โคล่าอยู่3 อัน
โอ้จริงดิ
ดูดิ
กดจะเอาสิอย่าเพิ่งตอนเนี้ย
กู OP กู OP
ใช่แต่เองล้มไป 4-5 รอบแล้วนะ
ต่อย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 โอ้โห เชี่ยต่อยธรรมดาก็ปา damage ไป55แล้วเชี่ย
เอาสินรู้ไหมว่าสถานที่ในเพลงที่เราฟังอยู่เนี่ยมันคือที่เดียวกันกับที่เราสู้อยู่ตอนนี้นะเว้ย แฮมเบอร์เกอร์ ออมสินตอนนี้พี่มี500แล้วเว้ย
หัว
เออพี่มี500อีกแล้วเฮ้ยอายุโอเคอายุโอเค มาช่วยกันหน่อยดิว่าออมสิน
ผมต่อยเสยคางอายุโอเคป่ะเนี่ย
แตก
อุ้ยมันโดนเสยคางมันตายเลย
ตายหายหมดเร็ว โอ้ยว้าว my god ไอ้จับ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  ออมสินพี่มีดาบอยู่แล้ว
หัว
ออมสินอันแพงสุดของออมสินคืออะไรอัน200ของออมสินอะ
ซอสอะ
ซอส มาพี่ได้แล้ว
มาแล้ว
กดข้ามเลย
มีเกาะอยู่ประมาณ5อัน
ข้ามเลยออมสิน
พี่ดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมสายแทงเว้ยเกาะ 5อันบ็อกซี่โคลา3อัน
แป๊บหนึ่ง ออมสิน พี่ขอ
สปริงเพิ่มชีวิตอีก1อันและก็ฮอทดอกทาโก้
ออมสินรู้ไหมว่าพี่มีสปริงเพิ่มเลือดกี่อัน
เนี่ยพี่ดูดิผมสายแทงทั้งนั้น
เอาเสินเอาสินลุยเลยเลย
กูมาแล้วปัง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 นี่คือ RUOK ระดับต้นๆ แล้วกูก็ตายแล้วด้วย กูคิดเพลงไม่โคตรมันอ่ะ เนี่ยแต่ผมอยากดูเพลงเนี้ย นี่แหละเพลงนี้
มาแล้วออมสิน มันของจริงละ เพลงนี้โคตร impact อะ พี่ว่าจริงๆแล้วคนเอาไปเปิดท้ายเกมนั่นไอเพลงเนี่ย เราฟังเพลงมาเดียวออมสินโคตร impact อะ เราเจอเหมือนเราเจอ last boss อะ
พ่อครับพ่อครับผมมาแล้วฮะ โอ้ทำไมไข่มันฟิตจังวะ ดูดิไข่มันฟิตอะ
เอาเซนอย่าพึ่งมาชนเอา
เฮ้ยพี่เมื่อกี้ผมโดนลุมระยำยิงแต่มันไม่โดนผมเลยสักนัด
ออมสินตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
หลบแบบพิจิตอล
กัก เยอะนะ
ท้ายเกมแล้วมึง กูเป็นสายดิจิตอลเว้ย
กูใส่
สายดิจิตอล
พี่สายตุยตูดเลยออมสินจัดการตัวแล้วก็จังเลย จัดการไอ้นุ๊บตัวนั้นได้เลยออมสิน
เอาไปคัดทีเดียวมันก็แตกแล้ว
เนี่ยไฟเหรอไฟเหรอ
ขอให้บ็อกซี่โคล่ามาขายเถอะ
ไฟเหรอ
พี่ยืนสบายเลยอ่ะ
พี่กวาด map ไปแล้วออมสิน พี่เคลียร์ map ไปแล้วเด้อเมื่อกี้ skill พี่มันโกงจริงว่ะ เดี๋ยวนาน
เนี่ยเพลงนี้โคตรมันเลย
Ready or not มา
Daddy Ready คืออะไรอ่ะ
Ready or Not เว้ยมันคือเพลงของครูคิดเว้ยมันคือชื่อเพลงของครูคิดเพลงแรกเลยเว้ย มันคือชื่อเพลงของครูคิดเว้ย Ready or Not พร้อมหรือยัง
อ๋อ อันนี้คือร่างของครูคิดที่มันโดนล้างสมองใช่ปะ
ใช่ อันนี้คือ Milestone 4เลย
Milestone 1คือร่างที่มันเป็นของยังไม่มีอะไรใช่ปะ
ไม่ Milestone 1คือร่างที่มันเริ่มมีเขาแล้วอะ
แล้วไอ้ร่างปกติอันนั้นมันคือร่างของ
Milestone 0เว้ย
อ๋อ พี่แล้ว Milestone 1นี่คือแบบ มันเริ่มจะมีเขาเล็กๆงอกมาเลยใช่ไหม
ใช่ โอ้โหอายุโอเค
Milestone 2นี่ก็เริ่มมีปีกแล้วใช่ไหม มึงจะมาทำไม
เดี๋ยว เชียร์เลยเนี่ยเสียข้ามเปลี่ยนเพลงไงพี่ มันจะรักสมองพี่แล้ว
อ้าวกูจะตาย Ready ready get this
เอาด้านหลังเอาด้านหลังอ่ะ
Ready ready
เอออันนี้ก็ได้นะ
อ่ะยายไปนะ
ยังยิงมาออมสินเร็ว
โอ้อายุโอเค พี่ไม่ต้อง
double อายุอ่ะโอ้ย
ผม สายจุก
มาละตีละแตก
กูหลอยหลังกูตุ๋ยตูดกูตุ๋ยตูด
มันเล็งไม่อยู่มันเล็งไม่อยู่
กูตุ๋ยตูดกูตุ๋ยตูด
ออมสินออมสินมันเล็งไม่อยู่เอาเลย
กูคือพี่โต
เนี่ยเวลาซื้อของกันแล้ว อ๋อเนี่ยมันเลือกของฟรีนี่ว่ะ
ใช่ พลังชีวิตนี่กูคือ
ออมสินออมสินของแค่นั้นจริงดิดูของพี่ดิ
กูคือวีวัน
วีวันมีของแค่นั้นดูสภาพพี่ดินี่กูวีอะไรเนี่ย
ก็ดูดิ ผมมีแต่ของแห้งทั้งนั้นเลย
ของพี่นี่วีนอสด้วย
มา มา ตั้ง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  พี่แล้วมันมี milestone 5ป่ะ
ไม่มีสูงสุดคือ Milestone 4
คือร่างโหดสุดใช่ไหม
ใช่ Milestone 4คือร่างที่สมบูรณ์แบบแล้วเลย
อ๋อนั่นคือร่างสมบูรณ์แบบของครูคิดใช่ปะ
ใช่คือครูคิดที่แบบว่าโดนควบคุมจนเต็มที่แล้วอะ
และถ้าเกิดว่ามันกลับมานี่แล้วมันเห็นภาพว่าใครทำมันแล้วมันไปเจอนี่บอกเลย
พี่ว่ามันเว้ยแต่พี่ว่ายังไง The Spectre ก็ชนะเว้ย เชี่ย เอาสินไมสโต4ไปแล้วไมสโต4ว่ะ
เฮ้ย
โอ้พี่คุณมัน
เฮ้ยเฮ้ย มีภาพโคตรเข้า
เลย ทำไมไม่รู้สึกว่ามาใช้กีตาร์ไฟฟ้าดูเหี้ยมากเลย
เฮ้ยเพลงโคตรเข้าเลย
เออเข้าจริง เพิ่มเสียงหน่อยเดี๋ยวสิน อ่ะ19เอา20ไปเลย อย่าลืมตะโกนนะสินเวลาพูดอ่ะ
อ๋ออันนี้คือเพลงของ Milestone 4ใช่ไหม
ใช่ของครูคิดไมสโต4แล้วก็ N7 ไมสโต4
เพลงมันดูไม่รู้เรื่องขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่พี่ว่าไม่ชอบร่างแรกสุดว่ะ
แม่งตึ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 ง
เออ อันนี้ไม่กีตาร์ไฟฟ้าเว้ย
ทำอะไรครับยืนให้ผมตุยตูดฟรีเหรอ
แต่ช่องนี้พี่ชอบว่ะ
เออพี่ แต่เพลงของ Milestone 0อ่ะมันไม่มีเหรอ
มี แต่จริงไม่ชอบท่อนนี้นะพี่ชอบท่อนนี้มาก
อ๋อมันจะมีเสียงพูด
ไม่มันไม่มีเสียงอยู่แล้วเว้ยอันนั้นแค่เขามีคนพากย์
โอ้ Daddy ready the biscuit
เอาจริงคือผู้ขานี่แม่งเป็นใบเว้ยมันพูดไม่ได้ด้วยซ้ำเว้ยเป็นวันอีกอะ ทั้งเรื่องไม่เคยเห็นแค่วันเอ็กกับเจกับครูคิดไว้ที่ไม่เคยพูดอะที่เหลือพี่ไม่เคยเห็นพูดเลยเว้ยเจสันแม่งเป็นใบแม่งพูดไม่ได้แล้วมันพูดเลย ไอ
มันพูดได้แค่เสียงเรื่อยเว้ย
ไอเจสันไอจอนโดไอจอนดอยแม่งก็มันเป็นไคจูเว้ยมันลองมันทำได้แต่ว้าอย่างเดียวเว้ย เดี๋ยวออมสินมาเอาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ออมสินตอนนี้ออมสินมีอีกเท่าไหร่เนี่ย
ผมมีอิฐ138
พี่มี500
อู้ไอ้เหี้ยผมเอาไปคัดทีเดียวไม่แตกทั้งหมู่เลย
ออมสินเด็กช่องกูดูเยอะนะเว้ย
อะไร
อย่าลืมดิเราถ่ายคลิป
ตั้ม
พี่จัดการเอง
พี่ผมเอาไปคัดทีเดียวไม่หายไปทั้งหมู่เลย
อย่า
ฮะ หาเรื่องเหรอฮะ
อย่า
ตายแล้วมึงยังจะมา
ตายหาไปแล้วมึงยังมาเป็นผีมาหลอกหลอนอีกเลย
โอ้โหผมล่อหนูมาเยอะมาก
ทำไมเราเจอเพลง07S7 กับครูคิดบ่อยจังเลยวะออมสิน ไปเอาสิดูดิดูในรูปดิครูคิดไปแล้ว07S7
เพลงมันดูช้าขึ้นเนาะ
ก็อันนี้เป็นร่างไมสโตน1ไงเฮ้ยร่างไมสโตน0
มันมีแต่เป็นเพลงแบบปกติแบบร่างปกติใช่ปะ
ใช่ กับร่างแบบร่างสุดยอดสุดอะ คือไม่ว่าเจ้าของเกมมันคงไม่บ้าขนาดที่มันมาทำเพลงแต่ milestone 1กัน milestone 4มาเจอเหรอเว้ย
พี่ไม่ใช่นะ อยู่ดีๆแม่ง milestone 1มาเจอกับ milestone 4แล้ว milestone 1ชนะ
กูเอ้ยเอาสินพี่ว่าของจริงมาแล้วอ่ะเนี่ย เพลงของกาชาปูนเว้ยและแม่งเป็นคนร้องไทยซะด้วย เอาสินเอาสินมาเราฟังนะ
จะขึ้นไปสวรรค์แล้ว
ฟังฟังฟัง
เฮ้ยพี่นี่มันด่านของ
เอาสิเอาสิ
Forsaken นี่หว่า
เอาสินฟังดีๆนะเว้ย
นี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสิน
Forsaken
มึงฟังนะ
พี่ นี่มันด่านของ Forsaken นี่หว่า
เออว่ะ เออที่เพิ่งนึกได้นะนี่มันด่านใน Forsaken นี่ว่ะ
นี่เราเล่น Forsaken หรือว่าเนี่ย
เออเอาสินเอาสินเราฟังนะเว้ยพี่เคยฟังเพลงนี้อยู่
พออัปเดตหน้าไม่มีตัวพวกนี้มาอยู่ใน Forsaken
เออเอาสินเอาสินเอาสินเราก่อนเราก่อนเราฟังท่อนมานะ
โซล่ามีปะเนี่ย ไม่มีด้วย
คนร้องภาษาไทย คนร้องภาษาไทย ไม่นานมุงไป
มีขึ้นกระแทกอุ้ยเอาเลย
พี่ซื้อ speed เนี่ยพี่ซื้อ speed เยอะๆเลยเว้ย โอเคไปเอาสิน ข้ามเลยนะ ข้ามเลยเอาสิน เสียที ดวงใจ
เนี่ยแบบเวอร์ชันแรก
หน้าหัวใจเรา
เนี่ยมันจะเร็วมากเลยเว้ยแต่พอมาเป็นครูคิด แบบมันจะช้าลงอ่ะ
เออโอเคเอาสินพอได้ยังไงหยุดพูดเรื่อง Forsaken ทันทีตอนนี้เราต้องตั้งใจเลยนะมันไป
นี่แหละ Forsaken
ห่วงคืนนั้นได้
พี่
เอาสิเอาสิลากมาเยอะ
พี่
เรียบร้อย ได้คืนกินเข็มจิตที่มี
ชิงช่องชิงของชงชัง
ในสายสัมพันธ์เราพัง เป็น
เปิดโหมดมุ่งแม่นแล้ว
ไอ้ลัง
ตาย
ว้าว
ต้องโดน
เจ้ากำหนึ่งชั่วสาม เจ้ากรรมเอาสิเตรียมตัวนะท่อนต่อไปแม่งท่อนแรงเว้ยไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าอันนี้แหละเอาสิเตรียมตัวนะ ว้าวไว้
โอ้พี่ เชี่ยตัวใส่ฟ้ามาสอง
หมด
สามตัว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหผมโดนระยำแล้วพี่ เปิดโหมดมุ่งแม่นเลยแล้วกัน เชี่ โหพี่เก็บหมดเลยเหรอ
ตอนนี้ท่อนโปรดพี่มาพี่คึกกันแล้วเว้ยเดี๋ยวนะออมสิน ที่เมย์จะบอกว่ะ
พี่มาเดี๋ยวผมเป็นตัวหลบดิจิตอลเอง
ได้อีกอย่างหนึ่งออมสินมันมีแค่40 wave ไปแล้วตอนนี้37 wave แล้ว
ดิจิตอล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 
ออมสินออมสินล่อไปตรงกลางแบบ
มาเดี๋ยวกูเอามาตัดต่อ
เหลือแต่วัดแมนเหลือแต่วัดแมน มันเหลือแต่วัดแมนแล้วออมสิน
Watchman of Doom
ที่รังเราเฮ้ยออมสิน Super Watchman of Doom ออมสินตรงนี้ตรงนี้เออไอตัวเนี้ยไอตัวนี้มันใส่หมวกโดมินัสเนี่ย
นี่เราเข้าไปประชิด
เดี๋ยวนะออมสินพี่เพิ่งสังเกตที่มีดาบโจรสองอัน
แล้วกูตายแล้ว
มาดิ เดี๋ยวมันมี Super Watchman สองตัวเลยว่ะออมสิน
เนาะ
เนี่ยมันมี Watchman of Doom ปกติหนึ่งตัวแล้วก็ Super Watchman อีกหนึ่งตัวป้าออมสินเอ็งจัดการวัดแมนปกติไปเดี๋ยวพี่จัดการซูเปอร์เอง พี่บอกว่าพี่จะจัดการซูเปอร์เอง
ไม่พี่อะไปเลย
ไม่ไอเนี่ย Watchman of Doom super
ไม่พี่ผมเพิ่งรู้ว่า Watchman of Doom มันก็ตีระยะประชิดมันแพ้เหมือนกัน
นี่ติด
มันแพ้เหมือนกันพี่ มันแพ้ระยะประชิด
เออ ใช่มันแพ้ระยะประชิดเว้ย
มันคือพวกแพ้ระยะประชิดเว้ยไอพวก Watchman of Doom อะ
เออ ใช่แต่ออมสิน ลองดูของในตัวพี่ดิ แฮมเบอร์เกอร์หก เออน้ำชูกำลัง
และดูบ็อกซี่โคล่าของผม ดูดิ
สี่อัน
ผมกลายเป็น V1 ไปแล้วเว้ย
เออเอ็งกลายเป็นอัตตาคิวไปแล้วเว้ยออมสินพี่เมย์จะบอก อีกสอง wave แล้วก็จะจบละเอ้ยออมสินแล้วเพลงไม่งโคตรเข้าอ่ะ แบบนี้มะ
มันมีอยู่ 41 wave เหรอพี่
เออใช่ใช่ใช่มันมี40 wave เว้ยอันนี้ wave 39เนี่ย wave ต่อ
ไหนบอกอีกสอง wave อะ
ไม่ไม่ไม่คือที่พูดผิดพูดผิดเอาละออมสิน เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะออมสินมายืนตรงเนี้ย
พี่ลืมมันเนี่ยว่าพี่
แป๊บนึง พี่ไม่ลืมหรอกเว้ย
อุ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเอาใหม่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 
เปอร์ฟิโคคาเมโล
เดี๋ยวเอาใหม่เอาสิเอาใหม่เอาใหม่เองตาย รอรอก่อน
นี่มันคือซูเปอร์ฟิโคคาเมโล
ไม่ไม่มันไม่ใช่ฟิกโก้คาเมโลมันคือเออ มาออมสินมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งบวกออมสินมายืนตรงนี้ก่อนออมสินอย่า อย่าฟังกูก่อนไอ้ออมสิน มาเนี่ยมาเนี่ย มา รอให้มันพูดจบก่อนนะ
คนสุดท้ายแล้ว กล้ามากนะ
ลุย
องค์ที่พระตาทอก็ไม่กล้าด้านกลับพระตาแห่งครอบครัวนะคำพูดแกที่เลือนหายจงดูภาพลักษณ์
ระหว่างนี้กดคูณ2เลยนะ
และจงดูความตายที่หวนคืนสู่ตัวแกซะ
มึงโดน
ลบ
ต่อย25แล้วไป50แล้ว75แล้ว85
เอาสิลบเลย
พี่ damage สูงสุดผมทำได้100กว่า
ลบ
เปิดโหมดมุ่งแม่น กูตาย
ลบก่อนลบก่อนลบสิน
กูไม่เป็นไร
ทำไมมันจบเร็วจังเลยวะออมสิน ออมสิน คือเรายังไม่ทันเพลงแม่งยังไม่ทันจบเลยเองรีบปิดเกมเกิน
ทำไมอ่ะผมแค่เปิดโหมดมุ่งแม่นอู้ผมได้300ดาวเลยเนี่ย
พี่ก็ได้300ดาวโอ้เฮ้ยไปอีก
อู้
11เลยเหรอวะเฮ้ยออมสินมี22เหรอ แสดงว่าออมสินก็เลย skin ได้แล้วดิ
ใช่ ตื้อตื้อตื้อเฮ้ยพี่ผมว่านะผมเก็บซื้อนินจาดีกว่า
ไอตัวไหนวะอ๋อ skin นินจานะที่มันราคา50อ่ะ
ใช่ ใช่
ในที่สุดออมสินเราก็สามารถชนะในโหมดยากได้เลยเป็นไงเราโคตรเก่งเลย
ผมมี22แล้ว อะไรอ่ะ
มาออมสิน ฮะ
เปลี่ยนคะแนนของคุณปลดล็อกคริส
การเกิดใหม่ ได้มาเป็นคลื่นพิเศษฮะ ออมสินอยู่ไหน
นี่ต้องดูในดัชนีแล้วก็ไปที่สคริปต์
ออมสินมาเร็วมาเร็ว ออมสินเราจะปิดคลิปกันแล้ว เอาล่ะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะเรียกได้ว่าเหนื่อยพอสมควรเลยเพราะว่าคลิปนี้ออมสินมันไม่ได้ดาบโจรนะ <laughs> ถ้าไม่ได้ดาบโจรผมบอกเลยคลิปนี้ง่ายกว่านี้เยอะ เอาล่ะบ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบาย